ทิเบตผลักดันเมืองตาร์ชินเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่จังหวัดงารี ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเขตปกครองตนเองทิเบต ประเทศจีนเป็นที่รู้จักกันในนามของหลังคาโลก กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมืองเล็กๆอย่างตาร์ชิน ซึ่งตั้งอยู่เชิงเขาไกรลาส กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว สู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับนานาชาติที่มีชีวิตชีวา ตาร์ชิน ตั้งอยู่ในเขตบากา อำเภอปุรัง สามารถเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติระดับโลกได้อย่างสะดวกเช่น เขาไกรลาส และทะเลสาบมานาซาโรวา เมื่อ แปด ปีที่ผ่านมา ตาร์ชินได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแห่งที่สองของจีน การเปิดตัวการท่องเที่ยวนานาชาติตาร์ชิน ได้ช่วยกระตุ้นการมีงานทำ และอุตสาหกรรมภาคการบริการท้องถิ่นอย่างมีนัยสำคัญ โดยคาดว่าในปีที่ผ่านมา ตาร์ชินได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่า สองจุดห้า ล้านคน และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านหยวน เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว